สูตรลัดสูตรพิเศษนะคะที่ครูภูมิใจอยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนที่มีปัญหาเดียวกับครูค่ะ นี่ทุกคนดูนะคะเห็นไหมผมหนาขึ้นมาแล้วนะคะจากที่ผมร่วงแล้วก็บางนะคะตอนนี้ผมของครูนะคะหนามากดูนะคะ หนาแล้วก็รู้สึกว่าผมของเรานะคะมีน้ำหนักแล้วก็ฟูขึ้นด้วยที่สำคัญคือตรงนี้นะเห็นไหมมีลูกลายผมนะคะขึ้นเยอะมากเนี่ยหลังจากที่ครูใช้แชมพูสมุนไพรแม่มดนะคะนี่เลย สังเกตที่ขวดนะคะตัวนี้จะเป็นเลือดมังกรนะคะที่เป็นแบบสารสกัดเด่นๆเลยที่ขวดนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นต้นเบาบับนะคะซึ่งทั้งสองขวดนี้นะคะเป็นตัวที่แบบ คือเราภูมิใจมากๆเลยที่ตอนที่ทดลองใช้นะคะไม่รู้เลยว่าจะเกิดผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะคะแต่หลังจากที่ใช้แล้วอ่ะมาสังเกตตัวเองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองค่ะว่าผมหยุดร่วงแล้วก็คือเนี่ยเวลาที่ครูสางผมอย่างนี้นะคะแต่ก่อนนะร่วงเป็นกำเลยแต่ตอนนี้คือแบบไม่มีเลยอ่ะไม่มีผมร่วงเลยอ่ะซึ่งเป็นอะไรที่เราแบบอยากส่งต่อเรื่องนี้ค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาผมบางผมน้อยนะคะหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วงช่วยลดการหลุดร่วงได้ดีมากๆเลยคู่นี้นะคะนำไปใช้ได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือผลิตภัณฑ์นะคะที่เราภูมิใจ หลังจากที่อาจารย์เอได้ลองใช้แล้วรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้โหชอบมากเลยครับ ปกติแล้วอาจารย์ได้มีเรื่องของอาการคันหนังศีรษะครับ แต่จะบอกเลยว่าใช้ครั้งแรกครับอาการคันหนังศีรษะ
ค่ะ
ลดลงครับ แล้วก็บอกเลยว่าผมนุ่มเบาสบายมากครับ
ใช่ค่ะแล้วเรามาติดตามนะคะสำหรับคนที่อยากมีรายได้ครูรับตัวแทนด้วยนะคะอันนี้เป็นสมุนไพรสูตรพิเศษเข้มข้นนะคะเป็นสารสกัด ที่เราคัดสรรอย่างดีที่สุดบางคนนะคุณอาจจะไม่เคยเห็นสารสกัดนี้ในแชมพูสมุนไพรมาก่อนเลยที่นี่ที่แรกค่ะที่เรากล้าใส่แบบอัดแน่นให้